สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเอโตโตคานะคะ วันนี้เอจะขอนะคะสัมภาษณ์พี่ชัยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ชัย วันนี้พี่ชัยมาจากไหนคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมชื่อชัยครับมาจากสมุทรปราการ วันนี้ก็มาที่โตออโต้คาร์แถวกาญจนาภิเษกเพื่อที่จะมาดูรถ ที่นี่ครับ
ค่ะทำไมวันนี้พี่ชัยถึงได้ตัดสินใจซื้อรถที่โตโต้คาร์คะครั้งที่มาเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกที่เข้ามาไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ คือแต่เข้ามาแล้วโดน การบริการที่ค่อนข้างจะแปลกจากที่อื่นแล้วก็ถูกใจมาก ให้คำปรึกษาดีแล้วก็สภาพรถดีมากครับ
ค่ะ อย่างนั้นเอ๊ะขออนุญาตให้พี่ชัยประเมินหน่อยนะคะ ว่าทางเราเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะ จากการประเมินของพี่เนาะแต่ว่าทางเรา หรือว่าสิ่งแวดล้อมเรา หรือว่าการบริการเราต้องปรับปรุงยังไงพี่แจ้งได้เลยนะคะ
ครับผม
อย่างนั้นเอ๊ะมาดูกันนะคะ ว่าเอ๊ะจะผ่านโตโต้คาร์ที่พี่เขาประเมินหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยค่ะ เรามานับกันเลยนะคะหนึ่งสองสามค่ะ สุดยอดค่ะ
สุดยอดครับ
ยังไงวันนี้เอกขอบคุณพี่ชัยมากนะคะที่มาให้เราดูแลที่โตโต้คาร์นะคะ
ขอบคุณครับ ครับผม
ร่ำร่ำรวยรวยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเช่นกันครับ